ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดมาให้แล้วตามคำเรียกร้องนะคะ Pajero Elite สองจุดสี่ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นไงคะ สวยไหมคะ โอ้โห นะคะ ใครเข้ามาดูฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พลอยหน่อยนะ นะคะ คัดรถสวยๆมาให้แล้วนะคะ มาถึงแล้วก็รีบรีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ Pajero Elite นะคะ ที่หลายคนตามหากันนะคะ กับราคาพิเศษนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันให้จบเลยนะคะสำหรับ Elite นะคะ เอกลักษณ์ของเขาคือกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ Front Pajero Sport นะคะ กล้อง สามร้อยสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็ยังมีสเปรย์ฉีดตาไฟให้ด้วยนะนะคะ ไฟหน้า projector daylight ให้ครบชุดชุดไฟอลังการโครเมียมแบบ จัดเต็ม ให้ขนาดนี้ไม่รักได้ยังไงนะคะ หล่อมากๆ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ นี่พลอยสตาร์ทเครื่องไว้รอแล้วนะคะ พร้อมออกเดินทาง ล้อ Elite ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ จัดไว้ให้แล้ว กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ครอบโครเมียม ไฟ แอล อี ดี กล้อง สามร้อยสิบ องศา มือจับคันนี้นะคะ ตกแต่งลายเคปลามาให้แล้วด้วยนะคะ หล่อจังเลย มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่นะคะ มุมด้านหลังของเขานะคะ เป็นยังไงคะ สวยมาก Pajero Sport Elite Edition ตรงรุ่นเลยนะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์ให้สี่ตำแหน่งนะคะ จัดมาได้สวยจริงๆ คันนี้นะคะ นี่เพิ่งเข้าเลยนะคะเนี่ย แตะปุ่มยางประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะจ๊ะ สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ รถเข้ามานะคะก็เดิมๆเลยค่ะ น็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ ภายในบรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะ เห็นแล้วอยากเดินทางอยากพาครอบครัวเที่ยวจริงๆ ทุกคนได้จอตรงกลาง ได้ที่นั่งตัว Elite สีน้ำตาล โอ้ว้าวนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ เดี๋ยวพลอยพับให้ดู เนี่ยพับราบลงไปเลยนะ แต่ตอนนี้พลอยทำคนเดียวไม่ได้เลยนะคะ เบาะจะพับราบได้ปรับนั่งขึ้นมาได้ค่ะ มีเกสใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้ให้ด้วย อุปกรณ์ เอส โอ เอส มีให้ครบชุด คันนี้คือครบชุดมากๆนะคะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูกัน เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งนะคะของผู้โดยสารเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นี่นะคะได้ชุดเบาะ Elite เลยนะคะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะพับได้ มีที่พักแขนที่วางแก้วสไลด์เปิดปิดได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี สองช่องตรงนี้ นี่เลยนะคะ ช่องเสียบไฟตรงนี้ให้อีกด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ได้จอตรงกลางดูหนังฟังเพลงกันได้ทั้งครอบครัวเลยสนุกจริงๆนะคะ เป็นรถที่แบบ เดินทางกันแล้วว้าวมีความสุขนะคะ มามาเป็นคนขับกันนะคะ เมื่อกี้พลอยขับมาแล้ว อยากจะขับไปนานๆ ขับไปเที่ยวบ้างเนี่ยเพื่อนๆมารับพลอยไปเที่ยวบ้างได้นะ นะคะ อยู่ตรงนี้ปล่อยรถให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะแต่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> มีแอบบ่นด้วยนะ นะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ กระจกปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ กุญแจ Smart Keyless อยู่ตรงนี้นะคะ ได้พวงมาลัย Multi Function หุ้มหนัง Paddle Shift Cruise Control Speaker รับสายวางสาย ปรับโหมด Entertainment ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์วิ่งไป แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง โลนะคะ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ เดี๋ยวพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ได้จอตรงกลางนะคะ เป็นจอที่ทัชสกรีนได้นะคะ มี Navigator ให้ปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะคะ เข้ามัลติมีเดียต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ อยากดูหนังฟังเพลงได้ๆ ได้หมดเลยนะคะ เอาใจที่สุดแล้วนะคะ มาดูกล้อง สามร้อยสิบ องศากันนะคะ ไม่ว่าคุณจะถอย หรือว่าจะกดตรงนี้ธรรมดานะคะ ก็สามารถได้เห็นแบบโอ้มีจอแบบน่ารักมากอะทุกคนดูดินะคะ ว้าวไหม สวยจังทุกคนนะคะ ก็ระบบนำทางอยู่ตรงนี้ แอร์ดิจิตอลค่ะ ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ให้ครบชุดเลยนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ คันนี้ไร้ที่ติอีกหนึ่งคันที่จัดมาให้ราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนค่ะ เอาไปเลยที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หมื่นหกพัน เท่านั้นค่ะ ออกรถจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบจบจบทุกอย่างเลย ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนค่ะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมกรุณาติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ